น่าอิจฉานางร้ายหน้าสวยครบรอบวิวาห์ 3 ปีได้พระเอกสามีแห่งชาติไปครอง ครบรอบ 3 ปีรักสามีสุดใจแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมา 3 ปีแล้วสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหลุยส์ สก็อตกับนุ่น รมิดา ล่าสุดวันนี้ 20 มีนาคม 2566 นุ่นได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นถึงสามีว่า Happy Anniversary 3 years ดีใจที่ได้เป็นคู่ครองคู่ชีวิตกันนะคะ จะอ้อนให้สุดจะรักให้สุดจะจุดๆๆให้สุด เอาใจรักสุดใจคุณสามี @หลุยส์ สก็อต @myuniverse @LR anniversary 3 years หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความรักของทั้งคู่ว่า วันหวานยังหวานอยู่รักเราหวานตลอด น่ารักที่สุด Happy Anniversary ค่ะ น่ารักที่สุดเลย มีน้องกันไวๆนะคะ อยากเห็นคุณหนูหนูที่สุดเลย Happy Anniversary ค่ะ รักและลุ้นเหมือนเดิมค่ะ